สนับสนุนโดย ปุ๋ยไข่มุกตราเรือไวกิ้ง คูโบต้า เชื่อแน่นะคะว่าคุณผู้ชมที่ชมรายการของเราเนี่ยต้องมีหลายท่านนะคะที่ชอบเหมือนปุ๊กแน่ๆเลย
ค่ะ
เห็ดต่างๆเขาบอกว่าไม่ว่าจะเป็นเห็ดโคนเห็ดฟางเห็ดนางฟ้าเห็ดเข็มทองโอ้โหสารพัดเห็ดนะคะเป็นเมนูที่สามารถทานทำอาหารได้อร่อยและที่สำคัญนะคะปราศจากไขมันมีโปรตีนสูงด้วยนะคะน้องแต่
ค่ะ ค่ะแต่เห็ดที่พี่ปุ๊กพูดมานี่ต้องชิดซ้ายไปเลยเพราะวันนี้ที่จะพาไปดูฟาร์มเห็ดนะคะต้องเป็นเห็ดที่คุณผู้ชมแล้วก็พี่ปุ๊กไม่รู้จักแน่นอนแล้วก็ไม่เคยเห็นอีกด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะว่าเห็ดนี้จะเป็นเห็ดชนิดไหนนะคะแล้วก็มีรูปร่างหน้าตาอย่างไรในช่วงเกษตรมีดีค่ะ
เอาจริงเหรอคะ อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมเกษตรมีดีวันนี้นะคะแต่อยู่ที่ฟาร์มเพาะเห็ดที่จังหวัดอ่างทองค่ะเห็นเห็ดรูปร่างหน้าตาแปลกๆแบบนี้หลายคนคงจะสงสัยแล้วใช่ไหมคะว่านี่คือเห็ดอะไรวันนี้เราจะไปถามผู้รู้กันที่จะให้คำตอบกับเราได้ไปข้างในกันดีกว่าค่ะ ใหญ่มาก ครูพยงแสนกมลถือเป็นเกษตรกรที่กินนอนอยู่กับเห็ดจนในวงการเกษตรให้สมญานามว่าปราชญ์เห็ดค่ะเพราะว่าหยิบจับเห็ดชนิดไหนมาเพาะปลูกก็ออกดอกได้ผลด้วยนิสัยที่มีความตั้งใจจริงศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับเห็ดอยู่เสมอจึงเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ได้รับการยอมรับจากประเทศจีนกับความสำเร็จในการเพาะเห็ดหลินจือเห็ดถังเช่าและเห็ดโคลนค่ะ
ที่ผ่านมาเราเพาะเห็ด ทั้งหมด 32 ชนิด แต่ณปัจจุบันเราเลือกเห็ดที่เป็นโดดเด่นคือเห็ดมิลกี้ ซึ่งยังไม่มีใครทำนะคะ 1. ลงทุนไม่ได้สูงเกินไป 2. เลี้ยงไม่ได้ยาก 3. มีความต้องการของตลาดสูง ซึ่งยังไม่มีคนเพาะที่หลากหลาย ถ้าคนไทยทำเป็นอาชีพเดียวกันหมด เพาะเห็ดนางฟ้าทุกบ้าน วันไหนเห็ดออก 200 โล 300 โล เราก็จะเจอปัญหาเรื่องราคาเห็ดตาย แต่ที่นี่เราจะไม่ได้เพาะแค่เห็ดนะคะ เราเพาะเห็ดเสร็จปุ๊บ เห็ดเหลือจากการขายเราก็จะนำมาแปรรูป ถ้าวันไหนกำลังแปรรูปเราแปรไม่ไหวแล้ววันเหนื่อยมาก เราก็หมักทำซอสเห็ดน้ำปลาเห็ดเตรียมไว้ขายงานเจค่ะ
ภายในฟาร์มแห่งนี้เพาะเห็ดอยู่หลายชนิดค่ะ อย่างเห็ดใจแอนคัพ เห็ดแอนโทเดีย และที่เป็นไฮไลท์ก็ต้องเป็นเห็ดมิลกี้ ปัจจุบันกำลังเป็นที่ต้องการของตลาด เพาะเท่าไหร่ก็ไม่พอขาย สนนราคาขายตกกิโลกรัมละ 200 บาท และเห็ดจะออกผลผลิตมีคุณภาพ ก็ต้องเริ่มตั้งแต่วัสดุเพาะในก้อนเห็ดที่จะต้องเติมสารอาหารให้กับเห็ดด้วยค่ะ
เทคนิคการเพาะเห็ดให้ได้ผลผลิตที่ดี 1. เราเริ่มจากวัสดุเพาะในก้อนเห็ด นะคะ ส่วนใหญ่ก็ทั่วไปก็จะใส่อาหารพื้นๆแต่ถามว่าณปัจจุบันถ้าเราต้องการเห็ดให้ได้คุณภาพ เราเติมสารอาหารให้เขานะคะ เช่นใส่รำ ยิปซัมปูนขาวนะคะ แล้วเร่งตัวเร่งทำให้เห็ดได้ผลผลิตที่ดี คือกระถินป่น กระถินป่นเนี่ยจะเป็นเปรียบเสมือนยูเรียธรรมชาติ และตัวที่ดันดอกทำให้ใหญ่ยาวขาวอวบได้นี่คือสาเหล้า เห็ดทำให้รสชาตินุ่มกรอบไม่มีเส้นติดร่องฟัน เติม ถั่วเหลืองป่นเข้าไป ซึ่งตรงนี้เราเพิ่มต้นทุนให้เขาก้อนหนึ่งไม่เกิน2 บาท แต่เราสามารถได้ผลผลิตได้น้ำหนัก ได้เห็ดที่มีคุณภาพออกสู่ท้องตลาดค่ะ เห็ดมิลกี้ราคาปัจจุบันออกจากฟาร์มกิโลละ200 บาทค่ะ ส่งตอนนี้เราส่งอยู่ห้างเดียวค่ะ เพราะว่า ปริมาณการเพาะของเรายังไม่เพียงพอ แต่ครูยงก็เลยมีแนวคิดว่าเฮ้ยความรู้ของครูพอมี แต่ทุนทรัพย์ของฟาร์มเราน้อย ครูก็มีแนวคิด เอาความรู้น้อยๆของครูน่ะไปส่งเสริมข้าราชการชั้นผู้น้อย แล้วก็เป็นโครงการต่อเนื่องใช้บ้านพักเก่า ให้ข้าราชการชั้นผู้น้อยเพาะเห็ด แล้วมาขายร่วมกับฟาร์ม ค่ะ
คติประจำใจของครูพยงคือ อึด อดทน มุมานะ ไม่ย่อท้อต่อปัญหาและอุปสรรค ต้องหมั่นศึกษาหาความรู้อยู่เสมอ และรักในอาชีพที่ทำก็จะประสบความสำเร็จได้อย่างครูพยง นักเพาะเห็ดมืออาชีพค่ะ เรียกได้ว่าครูพยงนะคะ เป็นปราชญ์และก็ผู้เชี่ยวชาญในด้านการเพาะเห็ดหลากหลายชนิดเลยทีเดียวค่ะสำหรับคุณผู้ชมหรือเกษตรกรท่านใดสนใจอยากจะมาดูวิธีการในการเพาะเห็ดสามารถที่จะเดินทางมาที่ฟาร์มเห็ดของครูพยงได้ อยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพที่จังหวัดอ่างทองนั่นเองค่ะ ส่วนครั้งหน้านะคะ เกษตรมีดีจะไปทำอะไรที่ไหนยังไงนั้น ติดตามให้ได้ในช่วงเกษตรมีดี วันนี้สวัสดีค่ะ
อึ้งไปหลายวินะคะเพราะว่า
ค่ะ
<laughs> เป็นเห็ดหน้าตาแปลกเราก็ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยนะคะสงสัยว่าเดี๋ยววันนี้จบรายการไปนี่ต้องไปหามาทานบ้างแล้วนะคะน้องแต่
ค่ะ ค่ะซึ่งเห็ดเหล่านี้พี่ปุ๊กค่ะก็จะมีคุณค่าแล้วก็มีประโยชน์ต่อร่างกายคือเห็ดบางตัวเนี่ยเขาสกัดเป็นยาได้อีกด้วยค่ะ
ค่ะ ค่ะ โอ้โหดีจังเลยนะคะเห็นไหมคะเขาบอกว่าเห็ดเนี่ยมีประโยชน์แต่ในช่วงหน้าค่ะคุณผู้ชมหลายคนรอลุ้นอยู่รู้เลยนะคะใครเชียร์ทีมไหนก็ต้องอยากให้ทีมนั้นเนี่ยได้คะแนนเยอะๆในช่วงหน้าค่ะกับ
ค่ะ
The Super Farmer เกมเกษตรกรปี 3 เป็นเวลาลุ้นระทึกมากเพราะว่าเราจะไปฟังความคิดเห็นของคณะกรรมการแล้วก็คะแนนที่ได้รับด้วยพักสักครู่แล้วเดี๋ยวมาลุ้นและเชียร์ด้วยกันในช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ